ผมจะเอา node ตัวนี้นะครับ สามตัวนี้ ไปทำคลิปที่สามต่อเลย กด Ctrl V นะ ลากต่อ Media Out ตรงนี้ แล้วดูการทำงานมันนะ มีปัญหาอยู่นิดหน่อยคือตัวน่าจะเป็นตัวนี้ นี่ผมลบทิ้งไปก่อนเลยก็ได้ นะ ลบทิ้งไปเลย เฟรมสิบเก้ามีปัญหาไหม ไม่มีแล้ว โอเค เฟรมตัวแรกเนี้ยผมลบไอ้ตัวเล็กๆนะ ลองปิดดู ลองปิดดู นี่จะโผล่มาเต็มเลยนะ เปิดใหม่ เปิดการทำงานใหม่ มี shortcut ไหม Control เป็น Control P นะ ตรงนี้ Control P เปิด ปิด เปิด ปิด นะ อ่า ไอ้นี่ไว้เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ผมก็จะ อันนี้มีความยากมานิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยมันจะมี reflect นะครับ เงาสะท้อนของรองเท้าตัวนี้มาด้วยเนาะ มันจะไม่สี มันจะเป็นคนละสีกัน ทีนี้วิธีการทำ ผมจะลองใช้ตัวนี้ก่อน ดูได้ว่ามันจะเนียนไหม แล้วก็ช่วยต่อกับตัว paint นะ paint ตัวที่สอง ไป clone multi stroke ตำแหน่งนี้ ขยาย brush ให้มันเห็นไหม มันจะมาแบบมืดๆเนาะ ลองตรงนี้ต่อก็ได้หรือแสดงว่าไม่ค่อย work นี่ผมลอง Path Replacer อีกตัวหนึ่งแล้วกัน อันนี้ขอลองเล็กๆหน่อย ไปตรงนี้เลย ตรงจุดสว่างเลย ได้ไหมงั้นสีมันจะแบบเพี้ยนๆหน่อยนะ ผมลองไม่เอานะ ลองเป็น paint อีกตัวหนึ่ง paint ตัวนี้ผมจะ clone เฟรมแรก โคลนเหมือนกัน เฟรม เฟรมนี้แล้วกันนะ เฟรมนี้จะโคลนตัวนี้ ไปแบบนี้ เอ่อ โคลนเอาสีที่มันใกล้ๆกับมันนะ สีมันจะได้ไม่เพี้ยนเยอะนะครับ ผมได้ประมาณนี้นะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำซีนสุดท้ายกัน ตัวนี้จะมีความยากอยู่ตรงที่ว่าตำแหน่งเนี้ยมันจะมีการเคลื่อนไหวของฟุตเทจที่อยู่ด้านล่างเนี้ยเป็นแบบเส้นๆนะ เส้นขนแบบนี้นะ แล้วจะทำให้เนียนได้ยังไง ภายใต้ไอ้คราบตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ไปที่ฟิวชั่นเหมือนเดิมเลยนะ ผมจะวาง node ไอ้ที่อยู่ก่อนหน้านี้ อ่า copy จากไหน copy จากนี้ก็ได้นะครับ Copy จากตัวนี้นี่เอามาให้หมดก่อนครับไปที่ซีนแรก ปิดทิ้งนะครับ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เนียนนะ ตัวที่ไม่เนียนเอาไว้ก่อนนะ เราก็จะลบตัวนี้ทิ้งก่อนเลย นี่ตัวเพนสองนี่ผมก็จะลบทิ้งนะครับ เพนแรกผมก็จะ ตัวนี้จะไม่อยากยุ่งตรงนี้นะ ตำแหน่งตรงนี้นะ ผมจะไปลบนะครับ ไปลบนี่ กดที่ยางลบนะ แล้วก็กดลบตัวที่เราระบายไปนะ ผมไม่อยากไอ้ตัวนี้ผมใช้อีกวิธีหนึ่ง ผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะ tracking นะ จะ tracking ผมใช้ตัวนี้ Plarnar Tracker นะ ลากไปตรงนี้นะครับทีนี้กดเลขหนึ่งให้มันโชว์ด้านนี้ ผมเขียนตรงที่มันไม่ใช่เป็นเส้นขนนะ มันจะได้ track แบบไม่ต้องคำนึงถึงการขยับของขน เพราะว่าบางเส้นมันโดนลมมันปลิวไปกับลมนะ ขยับไปตามลม อันเนี้ยเราก็จะเอาพื้นที่ที่มันราบๆนะครับ track ผมเลือกตรง track นะครับ ตรง point ผมเลือก hybrid point สังเกตนะ ผมจะผมจะ เนี่ยสังเกตดูดีๆ ซีนมันจะขยับ ขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวาจะไม่มีการเอียงกล้องเนาะ ผมก็จะเลือกเป็น transition เฉยๆเลย นะครับ transition แล้วก็เซตตรงนี้หลายคนใช้ Plarnar Tracking แล้วไม่มีผลคือแบบอะไรเขาเรียกว่า เอ่อไม่ได้นะ บอกว่าไม่ทำงานบ้างละนะครับ เนี่ยบางคนนี่ลืมตรงเซตตรงนี้นะ ให้เราเซตเฟรมที่เราจะเริ่มต้น สมมุติผมจะเริ่มต้นที่เฟรม สิบห้า ผมก็จะเซตตรงนี้จะขึ้นเลข สิบห้า ผมก็จะ track ไปกด track ตรงนี้นะครับ ปึ้ง มันก็จะ track ไปทางทางขวาของไทม์ไลน์เรา แล้วก็เราก็จะกด go อีกครั้งหนึ่ง นะครับเอ่อ cursor timeline มันก็จะไป ไปวิ่งอยู่ที่เฟรม สิบห้า ที่เราเซตไว้ก่อนหน้านี้กด track ถอยหลังนะครับ มันก็จะครบ นะครับทุกเฟรมแล้วตอนนี้ผมจะกดที่ ผมจะกดที่ steady ให้มันไม่ขยับเนาะ แล้วก็กด control V แบบนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น invert เนาะ ตรงนี้จะเป็น invert ผมจะโชว์ อันนี้ขึ้นขึ้นโชว์ในนี้ พอขึ้นโชว์ในนี้มันสังเกตเห็นมันจะมีรอยตรงนี้ ไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้เราลบไปแล้ว แต่มันจะอยู่เส้นเส้น flow ตรงนี้ เส้นเส้นนี้นะครับ ตรงนี้นะ ผมจะเพิ่ม วิธีการทำซีนตัวนี้นะ ผมจะ gen ด้วย เอ ไอ ส่วนที่เป็นสีดำตัวนี้นะ เชื่อว่าหลายคนนี่น่าจะทำได้แล้วแหละนะครับ ผม gen ด้วย เอ ไอ คือ เอ่อ ตัวนี้ ก็ดึงลากลงมาปิด Media Pool นะครับ เพิ่ม ผมเพิ่มไปเลย นะ เพิ่มไปเลย อันนี้ผมจะไปตั้งที่เฟรมหนึ่งนะ เฟรม เฟรมแรกเลย เฟรมศูนย์ไปเลย อันนี้สังเกตเห็นไหมมันจะโชว์ นี่คือจากรูปตัวนี้นะครับ ลองกด play ดู นะ มันก็จะขยับ อันนี้คือ เป็นตำแหน่งตรงนี้นะ อืม เนี่ย มันขยับไปตามที่เรา track เมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ผมจะ เอาแค่ปิดส่วนนี้ ผมก็จะ อันนี้ผมจะไปที่ หน้าต่างที่หนึ่ง ไปที่เฟรมแรก นะครับ กดตรงว่างๆ แล้วก็กดตรง เอ่อ polygon นะ เราจะทำการ เอ่อ นี่ เราจะทำการ Mask นะ Mask ตัวนี้ Mask Media ที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับ เอามาเมื่อกี้ สังเกตเห็นไหมว่ามันจะคลุมหมดเลย เพราะว่าผมใช้ เอ ไอ ลบไอ้เส้นเล็กๆหมดเลยนะ ที่จริงไม่จำเป็นก็ได้ เราจะลบ คือเราต้องการลบตัวนี้ เราจะใช้ส่วนตรงตรงนี้เท่านั้นเนาะ ผมก็จะไปลากไปที่ส่วนที่เป็นสีฟ้า เห็นไหม มันจะ Mask เราจะดูยังไงว่ามัน Mask เนี่ย ผมจะกดไปที่เฟรมหนึ่ง แล้วก็กดเลขหนึ่ง เอ๊ะ ตรงนี้ ตรงนี้ มันจะโชว์แค่นี้ นี่นะครับ ฝั่งนี้ มันจะไปติดตรงนี้ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ย ปกติมันเป็นรูปนะครับ เป็นรูป ตรงนี้จะไม่ขยับเนาะ แต่มันก็จะมีหลายส่วนของรูปไม่ขยับ ผมก็จะกด play นี่ สังเกตนะ มันจะ มันจะ ตรงนี้นิดนึง เอ๊ะ หรือว่าผมเอาตัวผิดอัน ผมจะลองอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนอันนี้ อันนี้เอาทิ้ง ตั้งไว้ข้างๆก่อน นี่นะครับ ผมจะทำการ soft edge มันหน่อย มันแบบนี้เนาะ แล้วก็ลองเล่นดู ทีนี้มันดูยังเห็น เห็นอยู่เนาะ ผมก็จะขยายไอ้นี่ให้มันหน่อย ให้มันคลุมให้หมดนะ ประมาณนี้ โอเค ได้ ได้ ผมว่าได้ ว่า work อยู่ โอเค นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการรวมนะ รวมยังไง ผมจะเอาอันเนี้ยไว้ด้านบนนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะไว้ด้านล่างเป็น layer นะ ก็จะ merge ผมลากตรงนี้ หรือไม่ก็กดตรงนี้เป็น merge นี่ merge merge ปุ๊บ ผมอันนี้ไว้ด้านล่าง ด้านบนเขียว เราก็จะโชว์กดสองตรงนี้ นี่ สังเกตเห็นไหม พอเรากดเล่นนะครับ มันก็จะนิดนึงนะ มันจะมีอยู่นิดนึงตรงนี้ โอเค ผมก็จะไปที่ Polygon นะ ให้มันกว้างๆหน่อย โอเค นี่น่าจะโอเคแล้ว พออย่างนี้ พอเราได้ปุ๊บ ทีนี้เราจะปิดตรงนี้นะ เราจะปิดตรงนี้นะ เราจะเอาแค่นี้นะครับ ผมก็จะ mask mask อ่า เปิดในนี้ขยายใหญ่ๆหน่อยโหนดนะ เอา polygon ตัวเดียวกันนี่แหละ mask ไปตรงนี้ ปึ้ง สังเกตนะ สังเกตเส้นเล็กๆนะครับ ไปยังมายัง mask ไปตรงนี้ นี่ สังเกตเส้นเล็กๆก็จะหายไป กด play อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ผมก็จะทำการใส่เส้นนี้ใหม่เหมือนเดิมนะ ใส่เส้นนี้ใหม่เหมือนเดิม แบบนี้เลย เราก็ต้องการ แล้วก็เราก็จะเอา Media in เนี่ย Copy แล้วก็วางใส่ไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ merge merge แต่ตรงเนี้ยเราก็จะ mask เอาเฉพาะส่วนล่างพอ ผมก็จะกด เอ่อ polygon อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เราก็ mask ไปเลย ผม mask แบบนี้ง่ายๆเลย ปึ้งไป ซอฟนิดหนึ่ง บางๆพอนะครับ แล้วก็เอาเฉพาะส่วนนี้ นี่ นี่คือภาพสุดท้าย กด play นี่กด play ปึ้งไป โอเค นะครับ นี่คือการลบเนาะ โหนด โหนดก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มอันนี้ไม่เอา เริ่มมีความยุ่งยากนิดหนึ่งนะ เข้ามานิดหนึ่งเนาะนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ render ได้เลย วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ